สายที่ใช้กับปั๊มคลอรีนนี่มันชอบกรอบเพื่อนๆเนี่ย นี่มันแตก ผมว่าแล้วทำไมคลอรีน ไม่มีกลิ่นคลอรีนในระบบน้ำผมลองมาเช็คดู สายมันหักพอลองผมผมเปิด test ดู มันไม่ดูดขึ้นขนาดเปิด เร่งเยอะๆคลอรีนก็ไม่ขึ้นก็เลยเขย่าเขย่าดู ดึงถังนี้ออกมาอ้าวนี่มันหักนี่หว่าเนี่ย เดี๋ยวเราแก้ไขหน่อยเพื่อนๆขึ้นแล้วครับ ตัดใหม่ตัดต่อใหม่ มันกรอบเหมือนกันนะครับเพื่อนๆต้องดูคอยเช็คดูด้วย ครับ เดี๋ยวผมต่อเข้าระบบ น้ำแล้วก่อน ผมบอกถอดเอาออกมาเช็คดู ตอนนี้ สายมันไม่รั่วตอนนี้มันก็เลยดูดขึ้นมาแล้วเพื่อนๆใช้ได้ตามปกติ เดี๋ยวปรับหน่อย ความถี่ ตามเดิมครับ อันนี้เป็นวาล์ว test ปิดเอาไว้มันจะได้ไปออกตรงหัวนู่น นะ เห็นไหมเห็นไหมมันไปแล้วเนี่ยเห็นลมไหมเพื่อนๆ มาแล้ว มาแล้วครับ เดี๋ยวผมอัดเข้าไปในระบบน้ำก่อน สักครู่นะครับ ผมต่อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดูผลงานกันอีกที ครับ ต้องคอยเช็คครับ สายนี้ชอบกรอบ ผมเปลี่ยนมาหลายหลายแบบแล้วเนี่ยสายเนี้ย มันชอบกรอบเพื่อนๆ ขนาดผมใช้สายลม สาย แรงอัดลม เอามาใช้กรอบเฉยเลย อันนี้อันนี้ซื้อ ปั๊มมาใหม่ ตัวนี้เป็นสายสายคู่ตัวมาเลยเนี่ยแต่มันก็ยังกรอบอยู่ดีเพื่อนๆต้องคอยดูครับ แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวดูผลงานกันอีกที